ท่ามกลางกระแสโลกใหม่ที่มีพลวัตสูง มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก ซึ่งก่อให้เกิดทั้งโอกาสและความท้าทาย องค์กรต่างๆ รวมถึงภาคการเกษตรจำเป็นต้องพัฒนาและปรับตัวเพื่อให้ทันกับกระแสต่างๆ เพื่อก้าวเข้าสู่บริบทใหม่ของการพัฒนาและปฏิรูปภาคการเกษตร ซึ่งเป็นฐานทรัพยากรสำคัญ ในฐานะครัวโลกที่มีความสำคัญต่อมนุษยชาติเป็นอย่างยิ่ง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเป็นองค์กรชี้นำการพัฒนาภาคเกษตรและศูนย์กลางสารสนเทศการเกษตรแห่งชาติ มีอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติเศรษฐกิจการเกษตร พ.ศ. 2522 ภายใต้คณะกรรมการนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งมีพันธกิจดังนี้ 1. เสนอแนะนโยบาย จัดทำแผนพัฒนาและมาตรการทางการเกษตร รวมทั้งจัดทำท่าทีร่วมเจรจาการค้าสินค้าเกษตรและความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการเกษตรระหว่างประเทศ 2. จัดทำและบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศการเกษตร 3. ศึกษา วิเคราะห์ วิจัยด้านเศรษฐกิจการเกษตร จัดทำรายงานสถานการณ์เศรษฐกิจการเกษตรทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ 4. ติดตามและประเมินผลแผนงานที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งนี้เพื่อนำไปสู่สารสนเทศการเกษตรและแผนพัฒนาการเกษตรที่เป็นเลิศ สนับสนุนการขับเคลื่อนภาคเกษตรไปสู่การพัฒนาอย่างสมดุลและยั่งยืน โครงสร้างสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรประกอบด้วยหน่วยงานขึ้นตรง 2 หน่วยงาน หน่วยงานส่วนกลาง 7 หน่วยงาน และหน่วยงานส่วนภูมิภาค 12 หน่วยงาน ดังนี้ กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร กลุ่มตรวจสอบภายใน สำนักงานเลขานุการกรม กองนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตร สำนักวิจัยเศรษฐกิจการเกษตร ศูนย์สารสนเทศการเกษตร ศูนย์ประเมินผล กองเศรษฐกิจการเกษตรระหว่างประเทศ ศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 1 ถึง 12 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากว่า 4 ทศวรรษ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรยังคงมุ่งมั่นและเดินหน้าภารกิจที่ได้รับมอบหมาย จวบจนปัจจุบันได้พัฒนาสู่การยกระดับการบริหารจัดการสารสนเทศการเกษตรแห่งชาติ ในฐานะหน่วยงานจัดทำ Big Data ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และยังคงผลักดันและเพิ่มประสิทธิภาพการจัดทำนโยบาย มาตรการ และแผนพัฒนาการเกษตรให้เป็นที่ยอมรับ และนำไปสู่การปฏิบัติ พัฒนากระบวนการศึกษา วิเคราะห์ วิจัย และประเมินผลด้านเศรษฐกิจการเกษตร ตลอดจนการพัฒนาสมรรถนะองค์กร และศักยภาพบุคคลอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคการเกษตร ดัชนีชี้วัดความผาสุกของเกษตรกร ให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี ภาคเกษตรเจริญก้าวหน้า เกิดการพัฒนาอย่างสมดุลและยั่งยืน ด้วยวิสัยทัศน์ องค์กรชี้นำการพัฒนาภาคเกษตร และศูนย์กลางสารสนเทศการเกษตรแห่งชาติ ภายในปี 2565